ลำดับรายชื่อย่อส่วนหนึ่งของพระฤาษีในแต่ละชั้น จะแบ่งแยกเป็นชั้นๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระฤาษีชั้นพรหม พระฤาษีในชั้นพรหมนั้นมีรายชื่อดังต่อไปนี้ พระฤาษีพรหมเมธ พระฤาษีพรหมมา พระฤาษีพรหมมุนี พระฤาษีพรหมนารัฐะ พระฤาษีพรหมวารมิกิ เป็นต้น อย่างรูปร่างลักษณะของพระฤาษีพรหมเมธ กล่าวไว้ว่า มีสี่พระพักตร์เหมือนกับพระพรหมโดยทั่วไป พระเศียรเป็นกรวย เช่นเดียวกับเศียรพระฤาษีทั้งหลาย มีแปดกร พระพักตร์สีทอง ผิวกายสีทอง นุ่งห่มด้วยผ้าโขมพัด คือผ้าสีขาวอย่างดีที่สะอาดบริสุทธิ์ ท่านมีอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์มากมาย ทั้งในด้านบุญญาฤทธิบารมี ก็ไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมท่านได้ ชอบช่วยเหลือมวลมนุษย์ และสรรพสัตว์โดยทั่วๆไป ด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดีงามของท่าน สอง พระฤาษีชั้นเทพ พระฤาษีชั้นเทพนั้นมีรายชื่อดังต่อไปนี้ พระฤาษีบรมโกติ พระฤาษีปรายโกติ พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีนาเรศ พระฤาษีอิศวร พระฤาษีพิฆเนศ พระฤาษีเพชรรูกัน พระฤาษีปัญญาสด พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีหน้าวัว พระฤาษีหน้าเนื้อ พระฤาษีปัญจสิขร เป็นต้น สาม พระฤาษีชั้นมนุษย์ พระฤาษีชั้นมนุษย์ก็มีมากมายเช่นเดียวกัน เช่น พระฤาษีโกเมน พระฤาษีโกเมธ พระฤาษีโกมุต พระฤาษีสัตตบุตร พระฤาษีสัตตบัน พระฤาษีสัตตบงกฎ พระฤาษีโคบุตร พระฤาษีโคดม พระฤาษีสมมิตร พระฤาษีรูปคำ เป็นต้น สี่ พระฤาษีชั้นอสูร พระฤาษีชั้นอสูรก็มีตามรายชื่อดังนี้ ท่านท้าวคีรีเนตร ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านท้าวหัสกัน ท่านท้าวหิรัญญฮู พระฤาษีพิลาภ พระฤาษีพิรอด ท้าวพลีหิรัญยักษ์ อนันตยักษ์ วานุราช วานุโรม เป็นต้น